สวัสดีครับ พี่หมอทำคลิป เจ็ด ขั้นตอนนะครับทำเจ็ดขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ รับประกันว่า คนที่เป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระนะครับ ใน ยี่สิบเก้า จังหวัด ได้รับเงินเยียวยาแน่ๆครับ เจ็ด ขั้นตอนมีอะไรบ้างครับ ข้อแรกนะครับ พี่หมอแนะนำนะครับว่า ให้สมัครเป็นผู้ประกันตนทางออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต มือถือนะครับ แล้วก็ลงนะครับในอาชีพจริงๆ หรือว่าอาชีพอะไรก็ได้นะครับ มาตรา สี่สิบ ได้ทุกอาชีพ ควรจะลงว่ารับจ้างทั่วไปนะครับ แล้วก็แม้กระทั่งเด็กๆนักเรียนนะครับ เดี๋ยวนี้มีการทำงานก็ลงได้นะครับ รับจ้างทั่วไปครับ เพราะอย่างเด็กที่บ้านเขาก็ทำงานในอินเทอร์เน็ตกันครับ ก็มีรายได้นะครับ แล้วก็สองนะครับ พี่หมอแนะนำนะครับว่ามาตรา สี่สิบ เนี่ยเลือกรับสมัครได้นะครับ ตอนนี้ที่คุ้มที่สุดนะครับ ไม่ใช่ สี่สิบสอง บาทครับ คือ หกสิบ บาท คือทางเลือกที่สองนะครับ ก็คือข้อสอง เลือกทางเลือกที่สองนะครับ เพราะว่าอะไร เดี๋ยวดูในลิงก์ได้นะครับ ว่ามันคุ้มยังไง สามนะครับ ให้รีบนะครับ อย่าจ่ายเงินสมทบผ่านทางทั่วไปนะครับ คนที่อยู่ใน ยี่สิบเก้า จังหวัดให้ไปจ่ายใกล้บ้านตัวเองนะครับ ที่ สี่ ช่องทางนะครับ ก็คือนำส่งเงินสมทบนะครับ ตามที่เราเลือกเอาไว้นะครับ ก็คือแนะนำให้เป็นทางเลือกสอง ก็ไปจ่ายแค่ หกสิบ บาทนะครับ ใน สิบเก้า จังหวัดนะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมใครที่ยังไม่ผูกบริการพร้อมเพย์เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ขั้นตอนที่สี่ ก็คือผูกบริการพร้อมเพย์เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ทันทีทำเลยนะครับ อย่าทิ้งเอาไว้ ห้า ครับ ผ่านไปสัก ห้า วันนะครับ ห้า วันทำการนะครับ ให้เข้าไปเช็คนะครับ ตามลิงก์นะครับ มันจะเราจะกลายเป็นผู้ ประกันตนนะครับ ว่าเราเป็นผู้ประกันตนหรือยัง ส่งเงินสมทบหรือยัง ให้มันขึ้นครับ ให้มันแน่ใจว่าเราเป็นผู้ประกันตนจริงนะครับ แล้วก็ข้อหกนะครับ เมื่อขึ้นเป็นผู้ประกันตนแล้วนะครับ ประกันสังคมก็จะ อัปเดตเรื่อยๆ เท่าที่พี่หมอสังเกตนะครับ ช่องทางการเช็คมาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบการข้อมูลนะครับ ล่าสุดก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ ต่อไปวันที่ สิบหก ก็ลองไปเช็คดูครับ ถ้าได้นะครับ ก็ ให้ เอ่อก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ ว่าได้นะครับ สุดท้ายก็คือเรารับเงินเยียวยานะครับ ตามที่ประกาศของเมื่อวันที่ สิบสี่ นะครับ ว่า เอ่อว่าไงฮะ จ่ายเงินนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับ โดยที่ ยี่สิบสาม จ่ายมาตรา สามสิบเก้า นะครับ ใน ตัว สิบสาม จังหวัดนะครับ เนี่ยมันจะมี สิบ กับ สิบสาม นะครับ แต่นี่คือ สิบสาม จังหวัดนะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับ จ่าย ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะครับ ใน สิบสาม จังหวัด แล้วก็วันสุดท้ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด จ่ายมาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ ใน สิบ เก้า จังหวัดแต่ว่าใน สิบเก้า จังหวัดที่เหลือเนี่ยผู้ประกันตนเนี่ยน้อยกว่า <laughs> นะครับน้อยกว่า สิบสาม จังหวัดแรกนะครับเพราะคนผู้ประกันตนส่วนใหญ่อยู่ในกรุงเทพนะครับคิดว่าอย่างนั้นนะครับนี่คือข้อเจ็ดข้อนะครับถ้าไม่ได้นะครับทำยังไงมีหมายเหตุนะครับหนึ่งควรจะเก็บสลิปไว้เป็นหลักฐานนะครับ สลิปนั้นควรจะมี ข้อมูลก็คือสถานที่ชำระนะครับถ้าเราจ่ายในใน Big C Lotus เซเว่น มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็วันที่เราจ่ายว่าอยู่ในห้วงเวลาที่เกี่ยวข้องหรือเปล่านะครับ แล้วก็ในการเช็คสิทธิ์นะครับควรจะรอสักห้าวันนะครับทำการนะครับถ้าไม่ขึ้นก็รีบโทรไปที่สำนักงานประกันสังคมประจำจังหวัดของท่านหรือโทรหนึ่งห้าศูนย์หกก็ได้นะครับแล้วก็ ในส่วนของตัวเช็คสิทธิ์นะครับพี่หมอคิดว่าในเมื่อเขาจ่ายวันที่ยี่สิบสามเพราะงั้นเนี่ยวันที่ยี่สิบสองสิทธิ์เราควรจะขึ้นแล้วถ้าไม่ขึ้นก็ลองโทรไปหนึ่งห้าศูนย์หกครับ เผื่อมีอะไรผิดพลาดนะครับแล้วก็ ถ้าโอนเงินเข้าตามกำหนดแล้วนะครับ ยังยัง เมื่อกำหนดชำระไอ้กำหนดการจ่ายเงินนะครับถ้าเงินไม่โอนเข้าตามที่เขากำหนดไว้ก็ให้โทรหนึ่งห้าศูนย์หกนะครับใดๆก็ต้องโทรหนึ่งห้าศูนย์หกหรือติดต่อประกันสังคมใกล้บ้านถ้าท่านทำตามขั้นตอนที่ หนึ่งถึงหก แล้วไม่ได้นะครับ ก็อุทธรณ์ครับเดี๋ยวรออุทธรณ์กันนะครับ แล้วก็พี่หมอสรุปอีกทีนึงนะครับ ยี่สิบเก้า จังหวัดเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็ประกอบไปด้วยหนึ่ง มีสิบจังหวัดนะครับแรก ในการเยียวยาแรกๆเลยนะครับ ก็ประกอบไปด้วยแบบกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีถูกไหมฮะแล้วก็สมุทรปราการสมุทรสาครนครปฐมแล้วก็ อันนี้ หกจังหวัดแล้วก็สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ หกจังหวัดรอบๆรวมทั้งกรุงเทพนะครับแล้วก็ มีสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็จะมีสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสนะครับอันนี้คือสิบจังหวัดนะครับอันนี้น่าจะได้ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับแล้วก็อีกสามจังหวัด ประกอบไปด้วย ชลบุรี ฉะเชิงเทราอยุธยานะครับพระนครศรีอยุธยา สิบ บวกกับสิบสามเป็นสิบสามจังหวัดนะครับมันเป็นกลุ่มแบบมีสิบจังหวัดแบบหนึ่งครับสิบจังหวัดมันต้องสมัครก่อนวันที่เท่าไหร่ฮะสามสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็สิบสามจังหวัดจะมาได้รับเงินพร้อมๆกันนะครับ ล็อตหนึ่งแล้วก็สิบหกจังหวัดก็คือจังหวัดโอ้โหไม่เยอะพี่หมอพยายามจะท่องยังท่องไม่ได้นะครับ ไอ้กลุ่มหนึ่งนะครับ ก็จะแบ่งเป็นสิบ สิบสามแล้วก็สิบหกแล้วก็สิบเก้านะครับสิบเก้าก็คือเอาสามจังหวัดที่อยู่ตรงกลางๆไปบวกกับสิบหกนะครับอันนี้คือการทำความเข้าใจเพื่อให้อธิบายนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ก็คือเป็นปลอสำคัญมากก็คือคนอายุเท่าไหร่ฮะสิบห้าปีขึ้นไปถึงหกสิบห้าปีสมัครได้มีข้อกังวลเรื่องคนที่อายุต่ำกว่าสิบแปดได้ไหมได้นะครับเพราะว่า หนึ่งเหตุผลก็คือครม.ไม่เคยออกมาพูดเลยนะฮะพวกสำนักข่าวดังๆออกมาว่าไม่ได้ไม่เกี่ยวนะครับไม่ครม.ไม่เคยพูดประเด็นเรื่องอายุนะครับในเมื่อเขาไม่พูดยังไงก็ต้องได้สองก็คือคนอายุสิบห้าหรือต่ำกว่าครับ เด็กที่เป็นยูทูบเบอร์นะครับอยู่ต่างประเทศอายุ แปดเก้า ขวบมีรายได้อันดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวเลยครับการทำงานสมัยก่อนเขาคุ้มครองแรงงานเพราะว่าบางทีเขาใช้แรงงานเด็กและเด็กแบบไม่รู้จักสิทธิ์ของตัวเองนะครับงั้นไม่เกี่ยวกันครับการเยียวยาเพราะงั้นก็ขอให้คนที่อายุ สิบห้า ปีถึง สิบแปด ปีนะครับคุณจะเป็นครั้งแรกๆของโลกเลยที่ได้รับเงินเยียวยาดูมาถึงขณะนี้แล้วหกนาทีกว่าๆถ้าชอบคลิปพี่หมอนะครับช่วยกดไลค์แล้วก็แชร์ออกไปนะครับเป็นประโยชน์กับคนอื่นสุดท้ายก็ช่วย Subscribe พี่หมอด้วยนะครับ เพื่อ ให้การทำคลิปของพี่หมอเนี่ยมีคนมาดูเยอะๆเป็นประโยชน์กับคนอื่นทั่วไปแล้วพี่หมอก็มีคนติดตามมากขึ้นเป็นช่องทางในการทำเงินออนไลน์ชนิดหนึ่งขอบพระคุณครับสวัสดีครับ